สถานที่ท่องเที่ยวและบริษัทนำเที่ยวหลายแห่งของสิงคโปร์กำลังเตรียมออกแพ็กเกจการท่องเที่ยวเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีน
客人来到了我们新加坡，可能这
ตัวแทนบริษัทนำเที่ยวบอกว่าอยากให้นักท่องเที่ยวจีนได้มาสัมผัสวัฒนธรรมสิงคโปร์ ล่าสุดได้เปิดตัวแพ็กเกจพิเศษให้บริการหม้อไฟบนเรือยอชท์เพราะรู้ว่าชาวจีนโปรดปรานหม้อไฟ
推出一个非常特别配套，就是在尤其像是火锅。
ตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์ บริษัทนำเที่ยวและผู้ให้บริการการท่องเที่ยวออนไลน์ในประเทศจีนได้รับอนุญาตให้กลับมาจัดกรุ๊ปทัวร์ไปยัง 20 ประเทศ อาทิ ไทย รัสเซีย คิวบา และสิงคโปร์ ผู้ให้บริการจองบัตรโดยสารและที่พักพร้อมให้บริการนักท่องเที่ยว ขณะที่ผู้จัดการสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งในสิงคโปร์กล่าวว่า พวกเขาปรับปรุงบริการและเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่สำหรับการกลับมาของนักท่องเที่ยวชาวจีน ผู้ช่วยผู้บริหารของ Mandai Wildlife Group กล่าวว่า ได้ออกแบบโปรแกรมใน WeChat เป็นภาษาจีนกลางสำหรับนักท่องเที่ยวจีนโดยเฉพาะ
越来越多的中国人来到圣淘沙民生世界一起来游玩。
ขณะที่ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดของรีสอร์ทเวิลด์เซนโตซาสิงคโปร์กล่าวว่า หวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนจำนวนมากเดินทางมาที่รีสอร์ทเวิลด์เซนโตซา ตลาดการท่องเที่ยวต่างประเทศของจีนถูกระงับไปในช่วงต้นปี 2020 เนื่องจากมาตรการโควิด -19 แต่หลังจากมีการผ่อนคลายมาตรการก็ทำให้ตลาดการท่องเที่ยวต่างประเทศกลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง